สวัสดีครับ วันนี้ผมวิโรจน์นะครับหน้าการจากศูนย์บริการ บางบัวทองนะครับ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานระบบ LKAS ของรถยนต์ City e:HEV นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยกันเลยนะครับ ระบบนี้นะครับจะช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับ เพื่อขับขี่ด้วยความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ลดอาการเมื่อยล้าในการขับในการเดินทางไกลนะครับ การเปิดการใช้งานของระบบ LKAS นะครับ จุดสังเกตนะครับ จากวงพวงมาลัยครับด้านขวามือเรานะครับ จะมีปุ่มด้านล่าง 2 ปุ่มนะครับคือรูปปุ่มพวงมาลัยและก็รูปเลนนะครับ กดไป 1 ครั้งครับ เพื่อเปิดระบบการทำงานนะครับ สังเกตที่หน้าปัดครับจะมีรูปเลนขึ้นมาแล้วก็รูปพวงมาลัยขึ้นมาที่หน้าปัดนะครับ อันนี้จะเป็นการเปิดระบบการใช้งานนะครับ ระบบนี้จะทำงานตั้งแต่ 70 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรนะครับ ระบบนี้ก็จะตัดการทำงาน เดี๋ยวเราไปเริ่มการทดสอบการใช้งานของระบบ LKAS กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจำลองเหตุการณ์นะครับ ตอนที่เราไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับ เห็นไหมครับรถทางโค้งนะครับ ทางโค้ง รถก็จะประคองให้อยู่ในเลนนะครับ รถก็จะประคองให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจำลองเหตุการณ์นะครับ ตอนที่เราเปลี่ยนเลนและไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบก็จะเตือนพร้อมเสียงเตือนด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ กับวิธีการใช้งานระบบ LKAS ของเราครับ ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ช่วยเสริมความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ขอให้มีความสุขกับ Honda City e:HEV นะครับ ขอบคุณครับ